เด็กบ้านนอก นี่จ้าหนังกระติก <laughs> แต่ไม่ได้ยิงนกนะ ยิงเล่น
อาวิทเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
<laughs> ยิงเล่นแล้วก็วิ่งไปเก็บลูกกระสุนกลับมา
ไปไหนแล้วอ่ะ
<laughs> วิธี ลองใหม่ลองใหม่
ฉันน่ะจะต้องยิงออกนอกรั้วให้ได้
ดูท่าซะก่อน
ว่าจะไหวไหม ใครยิงออกนอกรั้วก่อนคนนั้นชนะ
นี่ลูกมาอยู่ตรงโน้น
อยู่แค่นู้นเองเหรอ
อ่ะ ตาเฮีย อ๋อท่าได้แฮะ เฮ้ย
ไม่ได้
เฮียไม่ระวังน้องเลย เดี๋ยวโดนน้อง น้องยังไม่มา
ลืม
เฮ้ย
ไม่ได้
อ่ะตาปิ่นลอง
ต่ำแค่นั้นเราจะถึง
<laughs>
พี่อย่าเพิ่งไม่เก็บรอแป๊บรอก่อน มันโดนลังนก
ข้ามไหม ข้ามไหม
ไม่โดน
ลูกมันกลับมาใช่ไหม มันเด้งโดนกำแพงกลับมาใช่ไหม
มันเด้งไหมจะปุ๋ง
เหรอ <laughs> มีน้องไก่ให้กำลังใจ <laughs>
ไม่ใช่
มีน้องห่านด้วย
แมงมุมอยู่ที่แม่ แม่
แล้วทำกันทำหน้ากัน <laughs> ถอยหนีกันหมดไม่เอาออกให้หน่อย ออกยัง
ออกแล้วไปไหนอ่ะ ไปไหนแล้ว
อยู่ที่เสื้อตัวเองอะ เสื้อตัวเองอะ เสื้อตัวเองอะ
มันอยู่ไหน
มันไม่มี
ทำไมมันใกล้
ลูกกระสุนจากปูน
จะยิงปิดหรือว่าจะยิง ฟ้า
ไปเก็บได้แล้ว แล้วเราจะกำลังจะกลับบ้านแล้ว น้องเข้ามายังไงเนี่ย
ตอนนี้เราได้เจอจิ้งจกหลงทางมาหนึ่งตัวแล้วท่านผู้ชม
<laughs> มายังไงแล้วมันกระโดดใส่เราทำไงเนี่ย โอ้ตายแล้ว อย่าทำให้มันตกใจนะ
ไปนั่งหลัง
มีเพื่อนร่วมทางหนึ่งคน อากาศร้อนกล้องหน้ารถหล่นลงมาเลย